สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อรวรรณนะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดพัทลุงนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยงามมากๆนะคะ รหัสทอมือ 47 หมดเรียบร้อยเลยคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อ 1 ผืนนะคะจัดส่งไปที่จังหวัดพัทลุง 1 ผืนนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ คุณพี่นะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ อยู่จังหวัดอุดรอยู่จังหวัดบุรีอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ <laughs> ส่งไปที่ 2 ที่เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะเพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่าชอบสีน้ำตาลเม็ดมะขามใช่ไหมชอบสีน้ำตาลเม็ดมะขามคุณลูกค้าขาสวยๆแล้วสุดคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าคะรีดผ้าให้เรียบจากนั้นอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ คุณลูกค้าตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าขาสำหรับผ้าผืนนี้ ขนาดหน้าผ้า 95 เซนค่ะ ขนาดก้าผ้านะคะ 95 เซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าคะความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตร คุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอผืนนี้นะคะ รหัสทอมือ 47 รหัสทอมือ 47 หมดเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ราคาผืนละ 990 บาท ราคาผืนละ 990 บาท อยากให้เย็บตรงให้ไหม เย็บตรงให้ฟรี เย็บตรงให้ฟรีคุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าอัดผ้ากาวแล้วเย็บตรงจะราคาอยู่ที่ 1,490 บาท หรือว่าคุณลูกค้าเลือกนะคะ เลือกผ้าแล้วสั่งตัดเป็นผ้าถุงเนาะ ไม่ว่าจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้าง ผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะให้ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายนะคะ ติดตะขอแบบระบุไซส์ก็ยินดีคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน หรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงนะคะ ถ้าผ้ารุ่นนี้ไงที่นุ่มตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าเห็นไหมจ๊ะนุ่มตัดเป็นชุดเดรสสวยงามมากๆคุณลูกค้าขาใช้ผ้าทั้งหมด4หลา ใช้ผ้าทั้งหมด4หลาสามารถตัดเป็นชุดเดรสยาวนะคะ ความยาวอยู่ที่ 45 นิ้วก็ตัดได้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีเยอะแยะมากมายหลากหลายรายการคุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ วันนี้คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าฝ้ายมัดหมี่ลายไทย สวยงามพรีเมียมมากๆ แล้วที่สำคัญนะผ้ารุ่นนี้นะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนผ้านะคะ ยิ่งนุ่มผิวทิ้งตัวแล้วใส่สบายมากๆ เนื้อสัมผัสเป็นอะไรที่ใส่สบายมากๆ คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะสวยไหม เนาะสวยดีเนาะคุณลูกค้าขาผ้าเนื้อนิ่มมากเลยนะยิ่งอัดผ้ากาวยิ่งสวยนะคะคุณลูกค้าขายิ่งอัดผ้ากาวยิ่งสวยถ้าคุณลูกค้านะหุ่นเล็กๆนะสะโพกไม่เกินสัก46อย่างเงี้ยนุ่มก็คิดว่าตัดเป็นกางเกงได้นะเพราะว่าคุณพี่อรวรรณถามเนาะบอกว่าสามารถตัดกางเกงได้ไหมนุ่มไม่แน่ใจถ้าสะโพกไม่เกิน46นุ่มคิดว่าตัดได้นะตัดเป็นทรงแบบใส่สบายๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าถ้ามีช่างอยู่หรือว่าตัดเองได้ตัดเลยค่ะคุณลูกค้าขาจะใส่เป็นเอวยางยืดหรือว่าจะใส่เป็นแบบว่าตามไซส์ก็ยินดีเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆแต่ถ้าตัดเป็นผ้าถุงกระโปรงนี่คือตัดได้เลยนะคะรอบเอวเท่าไหร่ก็ตัดได้คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจงานผ้าไทยรุ่นนี้เรามีหลากหลายรหัสมากๆงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้ามัดหมี่ลายไทยสวยๆแบบนี้เรามีหลากหลายรหัสแล้วก็หลากหลายสีด้วยผืนนี้สีน้ำตาลเม็ดมะขามนะนุ่มมีสีม่วงนะคะคุณลูกค้านะนุ่มมีสีม่วงนะนุ่มมีสีเขียวสีดำนะนุ่มมีสีน้ำเงินด้วยแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามที่เป็นแบบว่า สีน้ำตาลเม็ดมะขามจริงๆอ่ะที่เป็นแบบว่าอันนี้มันจะเข้มๆนะคะสีน้ำตาลเม็ดมะขามแบบเหมือนเม็ดมะขามคั่วเนาะคุณลูกค้าค่ะคือความรู้สึกคือนุ่มมาเห็นสีจริงใช่ไหมนุ่มก็จะบอกแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าสีน้ำตาลเม็ดมะขามก็จะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามที่ออกแดงๆนิดนึงใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะแต่ผืนนี้สีน้ำตาลเม็ดมะขามคั่วเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามที่มีความเข้มแล้วก็สวยมากๆด้วยถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวส่งรูปให้เลือกเดี๋ยวส่งรูปเทียบให้ดูด้วยนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าเรียกว่าสีน้ำตาลเม็ดมะขามเหมือนกันแต่จะเป็นแบบว่าเม็ดมะขามจริงๆนะคะที่แบบแกะมาจากมะขามเปียกมะขามอะค่ะแกะมาจากมะขามแบบนั้นก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เป็นเม็ดมะขามเข้มๆสีน้ำตาลเม็ดมะขามเข้มๆสีน้ำตาลเม็ดมะขามคั่วแบบนั้นอะก็คือแบบนั้นเลยคุณลูกค้าคะผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอสวยๆแล้วก็การย้อมสีนะคะแต่ละครั้งอาจจะมีความแบบว่าต่างกันสักนิดสักหน่อยคุณลูกค้าขาหรือว่าสีที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในกล้องคุณลูกค้าหรือว่านะคะที่นุ่มกำลังรีวิวให้ดูอยู่ตอนนี้สีอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยคุณลูกค้าคะแต่เนื้อผ้าสวยงามแต่เนื้อผ้าสวยงามแล้วก็มีความใกล้เคียงมากที่สุดคุณลูกค้าขาประมาณ 90% เลยประมาณ 90% เลยนะคะที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะคุณลูกค้านะสีอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยคุณลูกค้าค่ะแต่ไม่เยอะคุณลูกค้าค่ะแต่รับรองว่าผ้าดีผ้าไทยผ้าสวยมากคุณลูกค้าค่ะแนะนำให้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจวันนี้นุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะวันนี้นุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยคุณลูกค้าค่ะนุ่มมีผ้าสลงแถมให้นะรอบนี้คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแถมเป็นผ้าสลงให้ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผ้าสลงเราสามารถนำไปตัดกระโปรงได้สวยๆแบบนี้แหละค่ะเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้นะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อม คลิปนี้ EP นี้นะคะคุณลูกค้าค่ะนุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่อรวรรณนะจ๊ะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดพัทลุงนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันไลน์นะคะ ตรงที่เคาน์เตอร์ได้ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะ คุณลูกค้าคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าคะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อรวรรณนะจ๊ะอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดพัทลุงยินดีและก็ขอบพระคุณมาก ๆ เลย ตัดสวย ๆ และอย่าลืมรีวิวมาให้ดูด้วยนะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณลูกค้านะ